Hey, what's up, guy? Today I come to teach you how to kickflip. Let's do it. Do kickflip.
1
โอเคครับ เรามาดูวิธีการ kickflip กันนะครับ ง่ายๆครับ kickflip คุณต้อง ollie ให้เก่งเก่งก่อนนะครับ ให้เก่งๆก่อนนะ แล้วค่อยมา kickflip การที่ kickflip นั้นนะครับ ก็คือการ ollie แต่ว่าเรา ollie ปกติเรา ollie กับพื้นอย่างเงี้ย เรา ollie ไปข้างหน้าแค่นี้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเราเฉียงๆไปข้างๆ ตรงช่วงงอ ช่วงงอของสเก็ตบอร์ด ช่วงโค้งๆของสเก็ตบอร์ด ช่วงโค้งๆนี้ ลูดไปแล้วก็สะบัดเท้า สะบัดเท้าปึ๊ดขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วแผ่นมันก็จะหมุนสะบัดไปเลยแล้วก็เหยียบรอยเหยียบมัน หาให้เจอแรก ๆ มันอาจจะทำยาก เราก็ต้องเหวี่ยงไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆจนเจอจังหวะนะครับ เพราะว่าจังหวะการสะบัดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็แค่พยายามทำให้ได้ ไม่ยากครับ ดู kickflip Let's do it.